<coughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับคอนเทนต์แปลกใหม่นะครับที่เขาไม่ได้จ่ายคุณผู้ชมนะครับเขาไม่ได้จ่ายผมนะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้เว้ยมันเป็นวันที่ 9 เดือน 9 ครับคุณผู้ชมครับ ของมันลดราคา สายช้อปปิ้งนะครับแบบผมเนี่ยชอบนะครับผมเนี่ยชอบมากเพราะว่าปกติเนี่ยผมใช้บริการของทางไอ้ Shopee อยู่แล้วนะครับแล้วก็มันไม่ได้จ่าย <laughs> เน้นอีกครั้งคือมันไม่ได้จ่าย ซึ่งวันนี้มันลดราคานะฮะ9 เดือน 9 ครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นหลายเวลามากๆซึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนว่า แต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจนะฮะ คือมันแบบกักอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจไหมมันกักของเด็ดเอาไว้เว้ยเพื่อไม่ให้เราดูก่อนนะฮะว่าเวลานั้นๆเนี่ย มันมีอะไรลดบ้างนะฮะอย่างตอนนี้คุณผู้ชม ที่แบบ คนกำลังเป็นกระแสนิยมอยู่นี่คืออะไรเนี่ยกระเป๋า นะฮะเปิดมานี่กระเป๋าเลยโอ้โห YSL ยี่ห้อชื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะรู้แต่ว่าแพงนะครับลดจาก 40,000 เหลือ 33,000 โอ้โห แต่ว่า ลูกผู้ชายของผมเนี่ยไม่เอาครับ นะ <laughs> ไม่เอาเอาล่ะก็สำหรับวันนี้ฮะเราก็จะมาช้อปปิ้งแบบผู้ชายกันบ้างนะครับแบบผู้หญิงก็อาจจะเป็น moment ของผู้หญิงใช่ไหมที่โอ้เห็นแบบเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้เซรั่มใช่ไหมก็ต้องซื้อเห็นไหมขายดีมากนะฮะแต่ลูกผู้ชายของเรานะครับเด็กกระโปรงแบบผมนะฮะ ก็ต้องเป็นนมเปรี้ยวนี่นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวนะฮะ มึงลดราคาเหรอฮะเอาเป็น นี่กูเอาแม่งทุกรส <laughs> เอาทุกรส อย่ามาเก็บค่าส่งกูเพิ่มนะนี่เอาทุกรส นะฮะนมเปรี้ยวเสร็จปั๊บ มันนี้อะไรวะเนี่ย เครื่องล้างหน้าวอต ไอ้เครื่องตุ่มๆเนี่ยนะ 8,000 โอ้โหนี่ถ้าเห็นที่บ้านใครยี่ห้อนี้นี่ แฟนคุณนี่ซื้อมา 8,000 ว้าวนะ ไม่บอกคิดว่าแบบเหมือนโทษนะครับพี่ผมคิดว่าแบบลิ้นสุนัขนะลิ้นหมานะครับที่แบบมันมีแบบ หยาบๆใช่ไหมแผลบแผลบแผลบลิ้นแมวลิ้นแมวเนี่ยมันเหมือนลิ้นแมวเนี่ย เราเป็นผู้ชายเราเคยไม่รู้ราคาให้ตายเหอะพวกนี้นี่ 8,000 เลยเนี่ย ไม่ใช่นะฮะ ที่นอนโลตัส กระดาษเช็ดชู่อเนกประสงค์โอ้ ลดจาก33 บาทเหลือ1 บาท Jesus จริงปะเนี่ย33 บาทเหลือ1 บาทนะ โอ้ซื้อเกินก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะเริ่มจาก1ใหม่มันให้ซื้อสูงสุดกี่อัน มึงให้กูซื้อสูงสุด2 อันเองเหรอ อ๋อสูงสุด2 อัน <laughs> แล้วค่าส่งฟรีไหม ค่าจะส่ง0 บาทโอ้ นี่คือกระดาษทิชชู่ ตา นก ฟลามิงโก้ นะไม่รู้ว่าเช็ดแล้วจะกลายเป็นหน้าสีชมพูหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยว นะฮะน้ำผลไม้มาลีอยู่วะ49 บาท เชื่อผมแม่งเบื่อน้ำผลไม้แล้วว่ะ นะฮะเฮ้ยโอ้โห GoPro Jesus GoPro ลดเหลือ12,000เหรอ มันลดจริงปะวะ เซ็ตปกติ กับเซ็ต combo โอ้ย เซ็ต combo แม่งมาเต็มเลยแต่มันไม่ลดเลยนี่หว่า มันลดแต่เซ็ตปกติก็คือมีแต่ตัวกล้องใช่ไหม อันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะคือผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ GoPro แต่ว่ารู้สึกว่า ปีเนี้ยเดี๋ยวสิ้นปีมันก็ออก GoPro 10ละผมก็เลยรอดีกว่านะฮะเขาเรียกว่า อดเปรี้ยวไว้กินหวานนี่ ซาบีน่าเยี่ยชุดชั้นในยังลดเลย ทีวีนะฮะ55 นิ้ว 4K ขายโอ้โหแสดงว่ามันต้องเป็นทีวีที่ดีมากแน่ๆเลยครับ คือเดี๋ยวผมเนี่ยว่าจะซื้อคอนโดให้คือซื้อแล้วนะฮะซื้อคอนโดให้แฟนนะครับแฟนชอบอยู่คอนโด ทีวี55 นิ้ว 4K วะ มันต้องเพิ่มเข้าไปในรถเข็น มันต้องจัดครับตู้เย็นโอ้ โว้ นี่อะไรเนี่ยเสี่ยวมี่กรองอากาศโอ้ลดราคาจาก 5,000 เหลือ 2,400 ใช่เหรอวะ โอ้โหนาฬิกาหัวเว่ย เนี่ยมีอะไรเนี่ย ที่แขวนปลั๊กไฟติดผนังแบบไม่ต้องเจาะคืออะไรวะ ว้าว โอ้เป็นกาว อ่ะฮะ แล้ว เอาปลั๊กไฟ ไปติด โอ้ที่เก็บสาย Jesus เวอร์ชั่นล่าสุด เวอร์ชัน2แล้วแต่ละเวอร์ชันนี่มันต่างกันยังไงวะดูแป๊บ อันไหนมึงลดราคาวะ โหมลดจาก600จริงไหมเนี่ย กูว่าไม่น่าใช่ ของแบบนี้พลาสติกโง่ๆมึงจะลดจาก600เหลือ60เป็นไปไม่ได้ ลดจาก600เหลือ12 บาท เป็นไปไม่ได้ <laughs> เป็นไปไม่ได้แต่ว่าลองหน่อยดีกว่านะฮะเอาเป็น เวอร์ชั่นล่าสุด B แล้วกันนะดูแข็งแรงดีนะอันนี้ดูกาวเยอะดีนะเดี๋ยวเพิ่มไป อย่างละ ทุกเวอร์ชัน <laughs> เพิ่มไปทุกเวอร์ชันนี่เพิ่มเป็นทุกเวอร์ชันเลย แน่โอ้ Jesus KFC ทาร์ตไข่1ชิ้นลดเหลือ1 บาทเอา เดี๋ยว เอ้า โกหกเวอร์ อย่าบอกนะว่าต้อง ซื้อ ต้องโหลดแอป นะฮะ นาฬิกาอะไรวะเนี่ยหมื่นเป็นหมื่นเลยเหรอนาฬิกา ซันโต้ โอ้โหชื่อญี่ปุ่นมากซันโต้ลดจาก 16,000 เหลือ 11,000 ราคา เดี๋ยวนะ อันนี้มันแพงนี่คือแพงซื้อแล้วแถมหูฟังหรือเปล่า ผมไม่เคยใช้เลยนะฮะสมาร์ทวอทมันมีอะไรดีครับ ผมรู้แค่ว่ามันมีวัดพวก rate หัวใจแล้วก็พวกคนออกกำลังกายเยอะๆใช่ไหมแต่ว่าผมยังไม่เคยเปิดใจที่จะใส่นาฬิกาเลยไปลุยอะไรอย่างนี้เลยนะฮะนาฬิกาดิจิตอลนะฮะ มันมีอะไรเนี่ย GPS เหรอ น่าจะใช่นะฮะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เอาไว้ก่อน รอปีหน้าเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน โอ้ยพวกไก่ทอด นะโอ้ยสายขายสายแคท8นะฮะอันนี้สายแลนนะคุณผู้ชมครับสายแลน นะเอ้ยมันลดราคาอยู่นะเนี่ย คือสายแคท8เนี่ยเป็นสายล่าสุดที่เป็นสายแลนนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เน็ตเร็วขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าแบบ สายเนี่ยที่ผมชอบนะสายแคท8มันแข็งมันดูแข็งแรงอ่ะผมชอบนะฮะเพราะว่าสายแลนที่บ้านผมอ่ะมันก็เร็วเหมือนกันแต่ว่าแบบสายแม่งโคตรโง่เลยคุณผู้ชม เฮ้ยลดราคาใช้ได้ใช้ได้ นะฮะสายแคท8แต่เรามีแล้วไม่เอา นะมีอะไรอีกโดนัทป๊อปคอร์นกูมีหมดละ เนี่ย แอปเปิลโอ้โหแอปเปิล iPhone 11 มือ2เพิ่งลดเหลือ 17,000เหรอเนี่ย Jesus ทองคำก็ลดราคาเฮ้ยมันเป็นทองคำลดราคามันหมดเร็วจังวะคืออะไร ผ่อน ไม่ผ่อน อ๋อผ่อนทองคำได้เหรอ ทองคำแท้อ๋อคือติดบัตรมาแค่เนี้ย ทองคำ2 สลึง ทองแผ่น2 สลึง2 สลึงนี่กี่บาท สลึงหนึ่ง25 บาทถูกไหม2 สลึง ก็ต้อง 0.5 บาท ทองคำตอนนี้กี่บาท <laughs> ทองคำตอนนี้กี่บาท 26,000 เอ้ย 27,000นะฮะ ซื้อ1 บาท กูไปซื้อร้านถูกกว่า <laughs> กูไปซื้อร้านถูกกว่าเว้ยนะแต่ว่าเอ้ยอันนี้มัน 96.5% นี่หว่า อันนี้มัน 96 อ้าวก็เท่ากันนี่หว่า <laughs> กูไม่ซื้อละ กูไม่ซื้อละโอเค เนี่ย แอร์โหแอร์ขายดีมากแอร์เนี่ยถ้าจะให้ดีนะคุณผู้ชมอย่าซื้อราคาถูกมากนะครับต้องดูดีๆนะว่าแอร์ยี่ห้ออะไรกับรุ่นอะไรนะผมแนะนำนะครับ เนี่ยโอ้มือถือลดราคาโหดมาก ถ้าลดราคาโหดอย่างนี้แสดงว่า ต้องมีอะไร จะต้องออกใหม่แน่นะครับแน่ผมเชื่อนะครับผมเชื่อก็ผมเชื่อว่ามือถือเนี่ยควรซื้อเฉพาะ gen ที่มันเปลี่ยนใหญ่ๆ อย่างพวก ไอ Apple เนี่ย iPad ที่มันใช้ชิป M1 ใช่ไหมถ้าเป็น M1 มันลดราคาเนี่ยค่อยซื้อนะฮะ ผมเนี่ยยังไม่มีใช้แต่ว่าผมรู้แค่ว่าชิป M1 เนี่ยแรงกว่าไอชิปพวกเนี้ยเยอะมากนะครับแบบต่างคนละขั้วนะฮะคือมันอยู่ได้อีก10 ปีอะนะรอมันลดราคาเราค่อยซื้อนะครับเชื่อผมชิป M1 นะใครเป็นสาวก Apple นะฮะ เกาลัดแกะเปลือก เกาลัดอบแกะเปลือกเฮ้ยผมชอบ เกาลัด นะฮะ เฮียซื้อเยอะมึงขึ้นราคาให้กูอีก ได้แค่นี้อะ อย่าบอกได้แค่2อันอ่ะ2อันก็2อันวะ แน่ มันลดเยอะจังวะเนี่ยวันนี้ปกติมันนิดเดียว อันนี้อะไรอะ ผ้าอ้อม <laughs> ไม่ใช่แล้ว iPhone 12 นะฮะลดจาก 29,000 หรือ 24,000 ใช่เหรอวะ น่าจะเหลือเท่านี้นะแต่เข้าไปดูดิ6ต่อ28 64ก็ถือว่าลดมานิดหนึ่งนะ แต่ผมว่า iPhone เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ ซื้อมือสองสภาพดีๆเนี่ยผมว่าเจ๋ง นะฮะไม่ก็รอ iPhone 13 มาก็ได้ <laughs> เนี่ยอีกแป๊บเดียวiPhone 13 มันจะมาวันที่ประมาณเนี่ยสิ้นเดือนกันยาเนี่ยมันเปิดตัวละเพราะฉะนั้น iPhone 12 มันรีบเอามาลดราคาอย่างเร็วเลยกูไม่ใช่ทาสการตลาดหรอกแน่ เราไม่ซื้อเนี่ยเรารอ iPhone 13 ดีกว่า <laughs> นะไอหุ่นยนต์ดูดฝุ่นโอ้20,000เลยเหรอ ขนมโยโย่ ขนมโยโย่ผมชอบ ขนมโยโย่ ซื้อได้กี่อัน เชยซื้อเกิน2อันแม่งขึ้นราคาอีกแล้ว บ้าเอ้ย ซื้อได้เกินได้แค่นี้เหรอ อ๋อถ้าซื้อหลายรถ <laughs> ซื้อหลายรถได้ดีกว่า เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ซื้อหลายรถแม่งเลยนะ มีอะไรอีกวะเนี่ยหม้อทอดไร้น้ำมัน หม้อทอดไร้น้ำมันผมแนะนำราคาแพงๆนิดหนึ่งนะฮะคือราคาถูกๆเนี่ยไฟมันจะไม่นิ่งคุณผู้ชมแล้วก็ความร้อนที่ออกมามัน ไม่รู้เลยผมไว้ใจอะไรที่แบบถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะยอมกัดฟันนิดนึงดีกว่าคุณผู้ชมนะเพราะว่าอย่างน้อยเรามีเรื่องความ safety ปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยเห็นไหม iPad Pro รุ่น 11 Cellular เฮ้ยอันนี้มัน ตัวเจ๋งไม่ใช่เหรอวะ iPad Pro 11 Pro 11มันใช่ราคานี้ป่าวะ ใช่ป่าวะ เดี๋ยวผมดูแป๊บ เนี่ยมันเป็นชิป M1 ป่าวะ นี่ชิป M1 คุณผู้ชม มันเป็นชิปใหม่ที่แบบแรงมาก เดี๋ยวนะ iPad M1 256 Pro 11 ราคาเท่าไหร่วะ เอาไอ้กรวก เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันรุ่นอะไร Wi-Fi บวก cellular อ๋อ ไอ cellular นี้ของ iPhone นี่คือ มันใส่ซิมได้ นะแต่ผมแม่จะซื้อ iPad ที่มันไม่มีซิมเนี่ยเอาไว้ก่อน กัดฟันเอาไว้ก่อน <laughs> กัดฟันไว้ก่อน อะไรอะทีวี ยี่ห้ออะไรวะ Skyworth ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ รองเท้า มีอะไรบ้างวะเนี่ย ทีวียี่ห้ออะไร Skyworth ไม่เคยได้ยิน เนี่ย Apple เนี่ย MacBook Air เนี่ย M1 เนี่ยเอ้ยมันน่าซื้อ เนี่ยลด 2,000 นะครับ ไอ้เหี้ยทองคำแท้หายหมดละ1 สลึง เนี่ย ทำไมคนเขาซื้อทองคำเร็วจังเลยอะ ผมแปลกใจนะ คือทำไมไม่ซื้อเป็น1 บาทไปเลยทำไมต้องซื้อ1 สลึงฮะ ทั้งนั้นที่แบบหารเป็นบาทมาแล้วเนี่ยไอ้1 บาทนี่แม่งถูกกว่าด้วยนะ เนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เราเช็คเท่าไหร่บาท10,000 27,000ใช่ปะ27,000นะฮะ อันนี้แบบ8 34 8 4 3 2เนี่ย ประมาณบาทหนึ่งต่างกัน 4,000 แล้วอะนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มีมือถือรถมากมายเลยนะครับคุณผู้ชม ลู่วิ่งฮ่า อยากจะเดินอยู่นะ <laughs> อยากจะวิ่งอยู่นะไอ้คือแถวบ้านผมมันไม่เหมาะสำหรับการเดินวิ่งรอบหมู่บ้านเว้ยเด็กแว้นเยอะมากนะฮะวัยรุ่นคูบอลมันเดือดนะครับแบบรถกระบะนี่คือในซอยนี่ไม่รู้แบบขับเร็วหาพ่อมึงเหรอนะฮะผมจริงๆนะครับแถวบ้านผมนี่แบบโหรถกระบะนี่ขับเร็วหาพ่อมึงเหรอนะฮะรถบรรทุกเหมือนกันบางคันนี่คือแบบ คุณพี่แบบ ขับเหมือนจะชนคนตายอ่ะนะฮะ นะโทษนะครับมีอะไรอีกวะเนี่ย เอ็นฟราโกนี่นมเด็กใช่ไหม นี่นมเด็กเนี่ยนมหมีเฮ้ยนี่มันนมหมีนี่ นมหมีรสน้ำผึ้งเปล่า ถ้ารสน้ำผึ้งซื้อ อันนี้นมตาหมีสุด UHT โอ้ไม่เอาอะ ผมอยากได้รสน้ำผึ้ง แอร์ไดกินเนี่ยอันเนี้ยไดกินเนี่ยโหดคุณผู้ชมเชื่อผม ยี่ห้อไดกินคือยี่ห้อ top brand ที่สุดของแอร์ละนะครับไดกินกับมิซูนะถ้าใครจะซื้อแอร์นะครับแต่แพงมากนะไดกินกับมิซูแพงโคตร มีตู้เย็น1ประตูนะตู้เย็นเล็ก นี่อะไรวะเนี่ย คีโต แอปเปิลชไนเดอร์ น้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย Xbox กูไม่เล่น Xbox Xiaomi แน่มีอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ส่วนใหญ่แบบจะมีพวกโทรศัพท์นะพวกโทรศัพท์ผมตามแบรนด์ไม่ทันเนี่ยอย่างโปโกโฟนอะไรเงี้ย นะผมก็ไม่รู้ว่าเทคโนโลยีมันไปไกลแค่ไหนโอ้ เฮ้ยนี่มัน ฮาร์ดดิสก์ โห WD Black เนี่ยนะ1 เทมึง 3,000 เองเหรอ Jesus นี่ WD มึงกูซื้อ <laughs> กูซื้อ1 เทเลยนะแล้วรุ่นเกือบใหม่สุดนะ ให้ตายเหอะหรือไม่เอาดีวะ แน่แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย <laughs> ว่าจะปิดละนี่มันคืออะไร ของเด็กเล่นกระบองเพชรเต้นสวิงและร้องเพลงเพื่อการศึกษา
Tylko jedno w głowie mam. Koksu 5 gram.
ไอ้เชี่ย มันมีเพลงด้วยคุณผู้ชม โอ้มึงคิดว่ากูไม่กล้าสั่งมึงเหรอ ฮะ มึงเต้นกวนตีนกูเหรอ มึงคิดว่ากูไม่กล้าสั่งใช่ไหมได้ จัดไป <laughs> มึงคิดว่ากูไม่กล้าสั่งไง คิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะ ทำมาดูถูกผมนะฮะมันเต้นดูถูกผม อดใจไม่ได้นะครับต้องสั่ง <laughs> ไอ้เชี่ยแม่ง บ้าไปแล้วเว้ยคือมึงเด้งอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมึงแบบ เอวอ่อนนะฮะต้นไม้เอวอ่อนคือไม่ได้ครับของนี้มันต้องมีเว้ยนะฮะไอ้ของดีๆเอาตัดออกไปนะฮะไอ้ของโง่ๆมึงเอามาบ้านกูให้หมดเลย <laughs> ไอ้คุณผู้ชมชอบนะไอ้พวกอะไรโง่ๆเงี้ยนะฮะดูนี่มันมีอะไรโง่ๆอีกข้างๆมีอะไรแนะนำบ้าง ไม่มีแล้วเหรอ มีแค่กระบองเพชรเต้นระบำใช่ไหม เชี่ยเฮ้ยแม่ง400 บาท เยอะ2ตัว400โอเค เป็นการใช้เงินที่โคตรโง่เลยกู <laughs> พวกของโง่ๆเอาไปลดเยอะๆเนี่ยโอ้โหมีอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาแบบรีรันเอามาขายใหม่นั่นเองนะครับเหมือนกับว่าเอาของข้างล่างขึ้นมาขายข้างบนเอาของข้างบนเนี่ยเห็นไหมเกาลงเการัดเอาของข้างบนลงไปขายข้างล่างอะไรประมาณนี้นะฮะผมก็คิดว่าแบบเวลาเปลี่ยนแล้วมันก็จะเปลี่ยน แต่จริงๆไม่น่าจะใช่นะ หรืออาจจะมีของเด็ดๆมาช่วงกลางวันมั้ง เป็นไปได้นะเนี่ยเดี๋ยวช่วงกลางวันมันน่าจะมีของเด็ดมานะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ ยิ่งดูไอ้เว็บนี้ไอ้ Shopee เนี่ยยิ่งเสียตังค์นะครับเอาเป็นว่า <laughs> ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมในคอนเทนต์แบบนี้นะครับไม่รู้ว่าใครดูจนจบหรือเปล่านะครับถ้าหากคุณผู้ชมดูจนจบนี่ขอบคุณมากๆเลยนะฮะก็เม้นกันได้นะครับพี่ผมดูจบอ่ะพี่คอนเทนต์นี้พี่เสียตังค์ไปกี่บาทนะก็คลิปนี้เสียตังค์ไปประมาณ 19,000 20,000นะฮะ 20,000 เพราะว่าต้องจ่ายตังค์2รอบนะเดี๋ยวต้องโดนไอ้เหี้ยตุ๊กตาเต้นโง่เมื่อกี้อีกนะครับนะก็จริงๆคือถ้าใครสนใจตรงไหนเนี่ยมันตรงนี้มันมีหมวดด้วยนะมันมีหมวดให้เราซื้อได้เลยนะฮะเช่นแบบอยากได้อาหารก็เข้าอาหารอะไรประมาณนี้นะผมช็อปบ่อย Shopee นะไม่ได้จ่ายคลิปนี้นะแต่ถ้าอยากจะสปอนเซอร์ก็ยินดีนะยินดี <laughs> โอ้ผมบ้านผมเนี่ยสั่ง Shopee โหดจริงนะผมบอกเลยนะครับเนี่ย ขนมเนี่ยโอ้โห เข้ามา มันน่าเสียตังค์จริงเลยเนี่ยดูชวงชเวฟเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอาหารหมา เนี่ยช่วงนี้เป็นหมาบ่อยด้วยนะเห็นเลิกกันหลายคู่แล้วนะฮะอยู่ๆเขาก็กลับไปคืนดีกันอุตส่าห์ปลอบประโลมตั้งนานสุดท้ายแม่งดีกันเฉยนะก็อย่าลืมกินอาหารหมากันเยอะๆนะฮะใครที่ไปปลอบเพื่อนแล้วเพื่อนกลับไปคืนดีกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะขอบคุณสำหรับคอนเทนต์ง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับบ๊ายบายครับ